สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
สวัสดีครับ คนมีองค์
คนมีองค์ค่ะวันนี้เสนอตอน
คนมีองค์ช่วยคนก็ต้องมีค่าบูชาครู ถามว่าเพราะอะไรถึงบอกว่าต้องมีค่าบูชาครู ฉันใดก็ฉันนั้นโลกนี้ <coughs> มนุษย์เราอยู่ได้ก็เพราะมีอาหาร นะ
ถ้าร่างทรงไม่ได้กินข้าวจะทำงานยังไงคะ
คือตอนนั้นน่ะผมจะเล่าให้ฟัง นะ ปัญหาก็คือคนมีองค์เนี่ย <coughs> เดี๋ยวเราจะเป็นว่าบูชาองค์เทพก่อนแล้วมานั่งคุยกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆัง สรณังคัจฉามิโอมพระพรหมาปฏิภาหายะทุติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายะ ตาติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายะอิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปทวีคงคาพระพรหมมหาเทวาคมา มิหัง พรหมจิตตังปิยังมามานาชาริตินามาพาทัง นามาอาอุเมกามุปิโย เทวมนุสสานังปิโยพรหมานามุตตมังปิโยนาคาสุปันนานังปินินทาริยังนามามิหัง โอม เจมาตากีทุรคาการีปิยังมามาเธอติยัมปิโอมเจมาตากีทุรคาการีปิยังมามา
มาตากีธุรคาการี ปิยังมามา ทุติยมปิโอมเจมาตากีธุรคาการีปิยังมามา ตาติยมปิโอมเจมาตากีธุรคาการีปิยัง
ตาติยัมปิโอมเจมาตากีทุรคาการีปิยังมามา โอมสุรสวติมาตาปิยังมามาทุติยัมปิสุรสวติมาตาปิยังมามาตาติยัมปิสุรสวติมาตาปิยังมามาโอมราสมิมาตาปิยังมามาทุติยัมปิรัสมิมาตาปิยังมามาตาติยัมปิรัสมิมาตาปิยังมามา
สุรสวติมาตาปิยังมามา ทุติยมปิสุรสวติมาตาปิยังมามา ตาติยมปิสุรสวติมาตาปิยังมามา โอ ม มาตาปิยังมามา ทุติยมปิรัสมิมาตาปิยังมามา ตาติยมปิสุ มาตาปิยังมะมะ โอม
โอ ม นะเราก็มานั่งคุยกัน ถามว่าทำไมอาชีพคนมีองค์ จึงต้อง จัดเป็นอาชีพประเภทหนึ่ง หลายคนเนี่ยมาในข้อความผม มาถามผมนะ ว่าปรึกษาหน่อยคำว่าปรึกษาเนี่ยแปลว่า
อืม
คุณจะดูนะปรึกษาเนี่ยผมไม่ได้มานั่งคุยเล่น คือผมทำเป็นอาชีพอาชีพหมายถึงทำยังชีพและทำเป็นระดับมืออาชีพไม่ใช่มาเล่นนะเพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> การที่ทำเป็นอาชีพเนี่ยหมายถึงว่าผมยังชีพด้วยวิธีนี้เลยนะถ้าคุณเนี่ยสมมุติว่าคุณเนี่ยไปทำงานอะไรสักอย่างหนึ่งคุณทำแล้วคุณคิดว่าคุณทำแล้วคุณไม่ได้ค่าแรงคุณจะทำไหมไม่ทำถามว่าเพราะอะไรเพราะทุกวันนี้แม้กระทั่งวัดเองวัดก็ยังต้องออกค่าน้ำค่าไฟเองนะต้องเป็นพาณิชย์เองนะทุกอย่างแทบเป็นพาณิชย์จนหมดแล้วไม่มีอะไรที่ไม่เป็นพาณิชย์ วัดเองต้องมีค่าน้ำค่าไฟค่าตำหนักนะก็ต้องมีนะค่าน้ำค่าไฟตำหนักมีไหมมีนะค่าน้ำค่าไฟสำนักมีไหมมีทุกที่มีหมดคุณจะให้มาเปิดช่วยคนโดยที่ว่าเราเนี่ยไม่มีรายได้อะไรเลยซึ่งจะมาทำให้แบบว่าตำหนักอยู่ได้หรือทำให้สำนักอยู่ได้มันก็เป็นไปไม่ได้จริงไหมเอาต้องเอาโลกความจริงนะ
เอาตรงๆนะตำหนักเนี้ยค่าไฟเดือนละ4,000กว่านะคะ
นะคือพูดตรงๆว่าอาชีพของพวกเราเนี่ยนะจัดเป็นอาชีพ
มา เข้ามานี่อย่างเย็นนะคะติดแอร์อย่างดีไม่ต้องกลัวนะ
แล้ว
ระดับ4 ถึง 5 ดาวอะทีเนี้ย อาจารย์ครับว่าไงนะ
คือ อาชีพอะไม่ว่าจะเป็นหมอดูร่างทรงทุกคนก็ต้องกินข้าวแล้วก็ใครก็ตามก็ต้องไปหาหมอเหมือนกันหมดถามว่าเพราะอะไรเพราะว่า
ใช่
ทุกอาชีพเนี่ยล้วนแล้วช่วยคนจริง แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะช่วยเปล่าๆถามว่าหลายๆคนเนี่ยเข้ามาในข้อความผมบอกว่าอาจารย์นะคะหนูขอปรึกษาหน่อยพิมพ์แบบนี้กันทุกคนนะ ผมก็ให้เรทค่าครูไปเลยถามว่าให้ไปเพื่ออะไร เพราะว่าผมบอกเลยนะคุณไปถามนะเรายกชีวิตทำงานให้กับเทพเจ้าแล้ว เราเนี่ยก็ต้องอยู่นะยังต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่อจะที่จะทำงานต่อ
เพราะว่าไอ้เรื่องของคำปรึกษานี่ก็คือจะดูดวงนั่นแหละค่ะหรือจะตรวจองค์ตรวจเทพหรือจะใช้ไพ่เทพพลังจิตพยากรณ์อะไรก็ว่าไป
อืม อืม อืม
การพูดเปล่าๆเนี่ยคือเราไม่ได้ตอบปากเปล่าได้
อืม
เราต้องอ้างอิงโหราศาสตร์เราต้องอ้างอิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
คือคุณน่ะไปติดอะไรรู้ไหมติดว่าแบบพูดมาถามแล้วตอบปั๊บพูดมาถามแล้วตอบปั๊บจริงๆไม่ใช่ เราใช้ไพ่เทพครับในการจับสัญญาณของทุกอย่างไม่ใช่แบบว่าเราไม่มีอุปกรณ์เราต้องใช้อุปกรณ์แล้วอุปกรณ์เหล่านี้มีความแม่นยำในตัวของตัวเองคือเป็นพลังงานที่เป็นของเทพที่ลงมาในตัวไพ่โดยตรงเพราะฉะนั้นลักษณะของการสื่อสารติดต่อกับโลกเทพโลกวิญญาณที่คุณต้องมาถามทั้งหมดเนี่ยจึงต้องใช้บารมีของท่านแล้วการบูชาครูเนี่ยถือเป็น การบูชาถือเป็นการเคารพนบนอบต่อบรมครูองค์เทพต่างๆที่มาช่วยคนในโลกไม่ใช่แบบว่า
อืม
คุณจะมองข้ามหัวในอาชีพไปก็ไม่ใช่นะ
อาจารย์บอกนะคะนี่สอนมาโดยตรงเลยบอกว่าอะไรรู้ไหมตอนที่เรียนโหราศาสตร์ไทยครั้งแรกอ่ะ
อืม
ไม่ใช่โหราศาสตร์ไทยเรียนกับอาจารย์ท่านหนึ่งซึ่งเป็นครูใหญ่เลยล่ะ ของวงการนะคะอันนี้ เขาบอกเลยว่าการดูดวงโดยใช้โหราศาสตร์เนี่ยค่ะ ห้ามไปทำนายเขาด้วยอคติส่วนตัวหรือประสบการณ์ส่วนตัวของเราเอง
อืม อืมอืม
ให้ทำนายตามหลักโหราศาสตร์นะคะ
ตามหลักวิชาการจริง
ตามหลักวิชาการไม่ใช่ว่าเขาพูดมาปุ๊บอ๋อเราคิดอย่างนั้นแล้วเราตอบไปอันนี้ไม่ได้
อืม
เราต้องพูดโดยใช้อ้างอิงโหราศาสตร์เพราะว่าเราไม่สามารถใช้ประสบการณ์ของเราเนี่ยไปเทียบกับประสบการณ์ของคนอื่นได้บางทีอาจจะเจอเรื่องราวต่างกัน มันดูคล้ายกันจริงแต่บางทีมันไม่สามารถทึกทักเอามาเป็นแบบ
อืม ประสบการณ์ของคนเราได้รวมกันได้
เออ ใช่ อาจารย์เขาเข้าใจว่าพูดไหม
เข้าใจเข้าใจตั้งนานแล้ว
ว่า อะไร
คือเราไม่สามารถที่จะเอาความคิดและอคติของเราเข้าไปใส่ผสมลงไปได้แต่เราต้องเอาวิชาการที่เรียกว่าเป็นหลักสแตทหรือหลักสถิติ ความน่าจะเป็นหรือความเป็นไปได้เนี่ยเข้าไปใส่ไว้ เพราะฉะนั้นจึงตอบได้ว่าการดูดวงหรือการดูดวงด้วยพลังจิตการทำพิธีกรรมหรืออะไรก็ตามจัดเป็นอาชีพประเภทหนึ่งถามว่าอาชีพนี้คืออะไรยังชีพคุณไปทำตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยคุณต้องมีการบูชาครูก่อนทำไมต้องบูชาครูหนึ่งไม่ข้ามหัวครูอย่างเช่นท้าวมหาพรหมหรืออะไรก็ตามนะหรือองค์พระแม่
อุมาเทว
องค์ มาเทวีแม่รัศมีพระแม่สุรสวตีก็ตามครูบาอาจารย์ของเขาเนี่ยล้วนแล้วจะเป็นองค์เทพในเมื่อเป็นองค์เทพเนี่ยคุณไม่บูชาองค์เทพก่อนแล้วเขาจะไปทำให้ได้ยังไงทำให้ไม่ได้เพราะอะไรเพราะถือว่าเป็นการผิดครู
ี
การผิดครูเนี่ยคุณไปถามเขาเล่นแต่เขาต้องตอบจริงๆเขาจึงไม่ตอบให้ถามว่าไม่ตอบให้เพราะอะไรเพราะการกระทำเหล่านั้นเนี่ย มันไม่เหมาะสม
มันผิดครู
มันผิดครูในเมื่อมันผิดครูก็ไม่มีใครควรทำและบอกอย่างหนึ่ง
อืม อืมอืม
ทุกอย่างในโลกนี้มันเป็นพาณิชย์กันไปหมดแล้วนะผมบอกเลยคุณเดินเข้าไปในดงหมอดูทุกที่ ต้องมีค่าบูชาครูก่อนเพื่อดู คุณไม่ใช่คุณโทรไปอาจารย์นะหนูขอปรึกษาหน่อยข้อความมาเต็มเลย แต่คุณไม่มีการเคารพครูบาอาจารย์เขาคุณจะถามอย่างเดียวยังเคยมีคนคนหนึ่งจะมาถามเทพจีนถามกับอาจารย์โอแล้วสุดท้ายไงรู้ไหมในข้อความบอกว่าต้องมาบูชาครูก่อนคุณไม่เห็นหัวครูตรงนั้นน่ะแล้วใครเขาจะดูให้ได้ซึ่งแค่ครูนะ
มีร้ายแรงอย่างหนึ่งด้วยนะเจอผู้หญิงแรงๆเข้ามาบอกว่าหาอาจารย์ท็อปมาบอกว่า อยากรู้ว่าตัวเองมีองค์อะไรแบบว่ามาแบบถี่เลยนะถี่ถี่ถี่เอาแบบว่าพิมพ์ตอบกลับไปไม่ทันเลยอะแบบว่าประมาณว่าเนี่ยหนูอยากรู้ว่าหนูมีองค์อะไรค่ะ เสร็จแล้วอาจารย์เขาบอกมีค่าครูอะไรอ่ะไม่ได้ดูฟรีเหรอเห็นแบบ ในรายการนะบอกว่าดูฟรี
ไม่มีเนี่ยไม่ได้บอกเลยไม่ได้พูดเลยคำว่าฟรี
แล้วก็เราก็บอกว่า เนี่ยอ๋อนึกว่าจะเจอ พ่อพระกลายเป็นเจอซาตานโอ้โหพูดแรงเลยนะเนี่ย
อาจารย์เขาไม่หมาย
มาหลอกลวงคนหรือเปล่าอะไรน่าขนาดนั้นเลยดูให้ไม่ได้จริงๆเพราะว่าเรามีครูอันนี้ก็ไม่เข้าใจอีกก็เลยต้องบล็อกไป อาจารย์เขาว่าไงแล้วจำได้ไหมคนนั้นอะ
คือจะเล่าให้ฟังแล้วกันเอาตรงๆเลยนะเอาตรงๆเลยผมเรียนมาจริง แล้วทุกคนน่ะที่เป็นนักโหราศาสตร์ไม่มีใครไม่เรียนต้องเรียนมาจริงครับการเรียนเป็นวิชาชั้นต้นของการศึกษาทุกประเภทถ้าคุณไม่เรียนคุณไม่สมมุติว่าคุณเอาง่ายเลยนะคุณไปเรียนมาตลอดทั้งชีวิตเลยแล้วคุณไปทำงานไม่มีเงินเดือนไม่มีอะไรเลยคุณไม่มีเงินรายวันไม่มีอะไรเลยคุณทำไปเลยเรียนถึงปริญญาเอกเลยแล้วคุณไปทำงานเลยผมเจอมาแล้วนะ
ใช่อ่ะ
ก็ด็อกเตอร์ไง ก็สุดท้ายเราก็ไม่ได้เงินสักบาทเนี่ย ไปเรียนถึงปริญญาเอกมาไงทำงานให้เขาฟรีหมดทุกอย่างสุดท้ายด็อกเตอร์ลำบากเอง นะเพราะอะไรเพราะว่าทุกอย่างในโลกนี้ล้วนแต่มีค่าแรงมีค่างานและสุดท้ายคืออะไร คำว่าเป็นอาชีพไม่ใช่เพื่อนเล่นจำไว้แค่นี้นะเพื่อนเล่นเนี่ย คือคนที่อายุไล่ๆกันแล้วเกิดมาแล้วมาเล่นหัวกันแล้วก็เล่นแต่มัธยมมา จนจบมัธยมมาจบประถมจบมหาลัยกันนั่นแหละเรียกว่าเพื่อนเล่นแต่สำหรับในวงสายอาชีพการเป็นหมอดูคืออาชีพประเภทหนึ่งไม่ว่าจะหมออะไรก็ตาม ผมบอกให้เลยนะหมอดูเนี่ยเป็นอาชีพแล้วก็คนทรงเนี่ยถามเป็นอาชีพไหมเป็นเหมือนกันถามว่าทุกอย่างเป็นอาชีพหมดถ้าจะมาเถียงบอกว่าจะมาช่วยคนโดยที่ไม่เป็นอาชีพเป็นไปไม่ได้ผมเชื่ออย่างนี้
เปล่า ช่วยถามว่าช่วยคนแล้วทำไมต้องเอาเงินด้วยล่ะอ้าว
ใช่
เนี่ย คุณป่วยอ่ะคุณไปหาหมอให้ช่วยรักษาคุณอ่ะ
อืม
คุณเสียเงินป่ะ
อืม
หมอ อ่ะแล้วนี่หมอดู
อืม
หมอทำ
อืม
ทำไมอ่ะ ผีเข้า
เออ
ให้หมอไล่ผีเสียค่าครูป่ะเสียดิให้ไล่ฟรีเหรอของเข้าตัวทำไง
เออ บางไม่ จะเล่าให้ฟังบางคนเนี่ยไปเอาเสน่ห์ยาแฝดเข้าตัวเสียเป็นหมื่น
เออ
เสียเป็นหมื่นถามว่าเพราะอะไรไปเอาเสน่ห์ยาแฝดเข้าตัวสุดท้ายผมต้องมาลงที่ผมนี่ทำอะไรรู้ไหมไล่เอาออก ถามว่าเวลาคุณไปเอาผีเข้าตัวกันเนี่ย ผมเนี่ย
อาจารย์ท็อปต้องให้ท่านท้าวมหาพรหมลงทรงแล้วค่อยไล่
รู้เรื่องด้วยเปล่า
เพราะไม่ใช่อาจารย์ท็อปเอง
ต้องบูชาครูก่อน
ต้องบูชาท่านท้าวมหาพรหมก่อนท่านถึงจะมาไล่ให้คุณ
อืมอืมอืม
โดยผ่านสังขารอาจารย์ท็อป
คือ เราอาศัยญาณบารมีครูเนี่ยเราก็ต้องเห็นหัวครูก่อน
อืม แล้วคุณจะไม่ให้อาจารย์ท็อปกินข้าวเลยเหรอ ค่าครูอ่ะ จริงไหม
ไม่งานปีเราก็ต้องมีอะไรรู้ไหมคืองานปีดอกไม้ธูปเทียนต้องมีค่าน้ำค่าไฟตำหนักต้องมีถามว่าทำไมเราถึงกล้าพูดความจริงเพราะว่ามันไม่โกหกอ่ะความจริงมันไม่โกหกแล้วหลายๆคนเนี่ยมองนะคืออาชีพร่างทรงเนี่ยไม่ต้องลงทุนอะไรใช่คุณมองเหมือนคล้ายไม่ต้องลงทุนแต่คนที่ไปศึกษามาแล้วคนที่ไปเรียนมาเนี่ยเขามีค่าไปเรียนนะมีทั้งค่ารถค่าเดินแล้วไหนจะเอาตำรามาอีกตำรานี่ก็ไม่ใช่ตำราเล่นตำราใช้จริง นะตำราเรียนจริงหนังสือจริงนะตำราจริงหนังสือจริงแล้วก็เป็นแบบนี้แบบว่าจดทะเบียนแล้วนะเป็นวิชาความรู้เรามีนะถามว่าเพราะอะไรไม่ใช่แบบว่าไปความรู้นะไม่ใช่บอกไปหยิบมาแล้วจะได้ใครๆก็เป็นหมอดูได้ก็พูดอย่างนั้นใช่แต่คุณไปเรียนมาหรือเปล่าล่ะถ้าคุณเรียนมาคุณมีใบดิโพลมานะคุณเรียนมาแล้วคุณได้ความรู้อันนั้นอ่ะใช่ถูกต้องคุณฝึกมาแล้วคุณมาเพื่อทำอาชีพนี้โดยตรงไม่ใช่แบบว่าคุณมองว่าอาชีพหมอดูบางคนเนี่ยไม่ต้องไปเรียนก็ได้อะไรเงี้ยผมบอกเลยนะ กว่าผมกับอาจารย์โอจะได้ตำราเล่มนี้เนี่ยมาเนี่ยผมไปเรียนทั้งหมด นะไปเรียนมาจริงนะครับนะนั่งรถเมล์ไปเรียนนะครับนะนั่งรถไปนั่งรถกลับกว่าจะได้ตำรามาจำหน่ายใช่ไหมกว่าจะได้ตะความรู้มากว่าจะได้เรียนมาเอาจริงไหม
หลังๆเลยเป็นแท็กซี่ แพงกว่าอีก
เนี่ยคือผมบอกเลยว่าเนี่ยหลายๆคนเนี่ยมองเมินนะความรู้แต่ผมบอกความรู้เหล่านั้นคุณเมินเองคุณไม่สนใจเองสุดท้ายคุณก็ต้องมาถามความรู้เหล่านี้แทนที่ว่าผมเอาไว้จำหน่ายให้ก็ไม่มีใครเอานะก็เอาคืนมากันจนหมดไอ้ถามว่าไอ้
ไม่หมดหรอก
มีไหม
มีคนที่เอาไปเหมือนกัน
มีไหม ไอ้คนที่เอาไปเนี่ยคือคนนั้นอยากได้ความรู้แต่ถามว่าความรู้เนี่ยผมไปเรียนเมื่อก่อนเนี่ยเปิดสอนอยู่เนี่ย พอถึงประมาณสักกี่โมงอะ11 โมงปั๊บเรียนถึงบ่าย 1นะทุกวัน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 ก็ต้องไปเรียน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 อาทิตย์ละ1 วัน1 วัน1 วันไปทุกวันไปเรียนถามว่าไปเรียนไหมต้องไปเรียนถามว่าความรู้เหล่านี้เราได้มาเปล่าป่ะไม่ใช่นะเป็นความรู้จริงครับนะ เรียนกันจริงฝึกจริงเห็นจริง
ที่เอามาไลฟ์สดเนี่ยแหละที่เป็นเนี่ยเป็นสำรับที่เอามาไลฟ์สดเนี่ยแหละค่ะเรียนมาโดยสำนักไอ
เรียนจริงครับนะ
อะไรนะเล่มนี้อะเล่มแรกเลยที่เป็นแบบหนังสือไพ่ยิปซีที่แบบว่า
ทุกวันนี้เราก็ยังจำหน่ายอยู่
ใช้ ใช้เรียนในห้องเรียนจริงอะ
อืมอืม
เราไม่นับตั้งแต่ตอนอายุอาจารย์โอ้เนี่ยอายุ15 16 17เริ่มจากไพ่ยิปซีนะตอนนั้นเข้ามาเมืองไทยตอนอายุ15
อืม อืม
ก็เริ่ม ศึกษาไพ่ยิปซีตั้งแต่ตอนนั้นละ
อืม
นะคะ
ไพ่ยิปซีเนี่ยผมศึกษาตอนอายุ17เพราะผมไปเดินเล่นอยู่แถวท่าพระจันทร์แล้วผมไปซื้อตำรามาถามว่าซื้อมาทำไมเพราะความอยากรู้ว่าข้างในมีความลับอะไรอยู่
ตอนนั้นไพ่ยิปซีเพิ่งเข้ามาใหม่ตอนอาจารย์โอ้อายุ15แล้วก็เพื่อนเนี่ยเพื่อนเพื่อนอะดูดวงให้ดูดวงไพ่ยิปซีให้ แต่อาจารย์โอ้ยังไม่ทำนายนะตอนนั้นอาจารย์โอ้แค่แบบให้เขาทำนายให้ฟังก่อนว่าเขาทำนายยังไงอาจารย์โอ้ก็เก็บ ประสบการณ์ตรงนั้นมา แล้วถึง อายุ23อ่ะศึกษาเองมาตั้งแต่23ตั้งแต่ประมาณ15ถึงอายุ23มาเรียนจบแล้วก็ มาดูดวงรับค่าครูได้นะคะ
ถามว่าเพราะอะไรเพราะเรียนมาจริง
ถูกต้อง แล้วก็ผ่านวิธีไหว้ครูด้วยนะคะ
อ่ะนะติดต่อนะครับนะดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทร
ปากแห้งมาก
0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับนะแล้วผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปนะครับนะน้ำเมตตราเบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16 เอาละครับนะ ทำไม จึงต้องมีค่าบูชาครู 1 เพื่อเป็นเกียรติให้แก่ครูบรมครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย 2 1 ปีเราก็ต้องไหว้ครูกัน1ครั้งยังชีพก็ต้องทำถามว่าชีวิตเราเนี่ยเกิดมาเนี่ยไม่ได้แบบมีชีวิตแบบ อยู่กันเป็นร้อยปีเพราะฉะนั้น คนที่ทำงานให้กับเทพจึงต้องมีค่าบูชาครูเพื่อยังชีพหนึ่งเพื่อเป็นน้ำค่าน้ำค่าไฟตำหนักหนึ่งเพื่อเอาชีวิตให้รอดหนึ่ง เพราะฉะนั้นคุณหลายๆคนเข้ามาถามในข้อความผมนะ
ค่ะ
กรุณาถามว่าบูชาครูเท่าไหร่คะนะ
ถาม มันง่ายนะคะถามคำถามมันง่ายแต่จะตอบต้องใช้อะไรบ้างเอาตอบ
ใช้หลักโหราศาสตร์ห้ามเอาตัวเองเข้าไป
ใช่มันตอบยากมันตอบยากเพราะว่ามันต้องใช้การวิเคราะห์มาแล้วจริงถึงจะพูดออกไปได้นะคะ
ไปแล้วครับนะสวัสดีครับ